ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมือครับแต่ละมือกันนำเอาเกตสาระความรู้ข่าวสารนะครับมาฝากตอนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับปุ้ยนี่ครับ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ พิกัดนะครับของการเฮ็ดนาปังนะครับยี่สิบไร่เนาะสิบหกไร่แรกนะครับตอนนี้ก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับส่วนอีกสี่ไร่นะครับเป็นแปลงสาธิตอยู่ทั้งผุนเนาะอย่างที่พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นคลิป ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับแล้วก็ทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนล นะครับ ได้เฮ็ดคลิปนะครับให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับก็ฝากในการติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมได้เรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งด้านการปลูกเขานะครับเนาะมาทำการประเมินนะครับได้พื้นที่ของการปลูกเขาเฮาเนาะครับหลังจากที่ได้ทำการฉีดพ่นนะครับปุ๋ยน้ำฮอร์โมนนะครับแล้วก็ยาป้องกันโรคนะครับของต้นเขาต่างๆนะครับซึ่งผ่านมาแล้วสิบมือนะครับรายละเอียดต่างๆสิเป็นจังไดนะครับเฮามาเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านการปลูกเขาของเฮากลับมาพร้อมแล้วครับสวัสดีครับเฮียอู๊ดครับผมโอ้สวัสดีครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ครับแล้วก็ชาวแฮปปี้ทุกคนนะครับ
ครับผมครับอย่างที่ผมเกริ่นนำไปครับเฮียอู๊ดครับวันนี้อยากให้มาประเมินนะครับหลังจากที่เราทำการฉีดพ่นไปแล้วสิบวัน
ครับ ครับผม
อยากให้เฮียอู๊ดนะครับได้วิเคราะห์นะครับสำหรับต้นข้าวของเรานะครับก่อนที่จะทำการเกี่ยวเร็วๆนี้เนาะเฮียเนาะ
อ่าครับผม
เอาครับ
ครับ หลังจากที่ได้เดินสำรวจอ่าเกือบทั่วแปลงแล้วนะครับ ก็ประเมินว่าคาดว่าหลังจากที่เราฉีดไปแล้วประมาณสักสิบวันนะ ฉีดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำนาเชอร์
อืม
นะครับอูเมสตีมนะครับ
ครับ
แล้วก็พายฟอสแล้วก็อาวอนกาดไปเนี่ย คาดว่าอีกน่าจะช่วงอาทิตย์หน้าไม่เกินสิบวัน ก็มีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวละ
อืม ครับซึ่งเราจะให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับว่าสำหรับตอนนี้ครับ ไก่ทองคำแปดเก้าครับเป็นสายพันธุ์ข้าวเจ้านาปังนะครับที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับในขณะนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอายุทั้งเบิดนะครับแปดสิบเก้าวันครับก็เลยให้เฮียอุ๊ดนะครับมาประเมินนะครับในโอกาสดีครับวันนี้ไก่ทองคำแปดเก้ามีอายุแปดสิบเก้าวัน
หลังจากที่ได้สำรวจกับอาจารย์มาแล้วนะ เกือบทั่วทั้งแปลงเลย
ครับผม
ก็วันนี้อายุ สอบถามจากอาจารย์แล้วอายุไก่ทองคำแปดเก้าอายุได้แปดสิบเก้าวัน
ซึ่งปกติแล้วนี่ปกติธรรมดาถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นนี่ก็คือได้เกี่ยว
นะฮะได้เก็บเกี่ยวแล้วตามอายุของเขาอยู่ที่แปดสิบเก้าวันเก้าสิบวันนะฮะ
แต่ปีนี้เจอหนาว
ครับแต่ปี ฮะใช่ครับ ปีนี้เจออากาศหนาวอยู่ สองสามรอบ
เออครับ
นะก็เลยทำให้อายุนี่ยืดยืดไปตามแล้วแต่ว่าเจอหลายรอบไหมก็เฉลี่ยแล้วประมาณสิบวันถึงสิบห้าวัน
อืมไม่ไม่ไปเกินนี้
นะครับ อ่าไม่เกินนี้นะครับครับ
เออครับผมครับ
แล้วก็หลังจากสำรวจของอาจารย์มาแล้วเนี่ยไปเดินทั่วแปลงมาแล้วเนี่ย หลังแล้วก็หลังจากฉีดฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นตัวนาเชอร์นะตัวไพฟอสตัวอูเมสตีมแล้วก็ตัวอวันกาด ครับหลังจากฉีดฮอร์โมนไปแล้วประมาณสิบวันนะครับเราฉีดในระยะนั้นเนี่ยเป็นฉีดที่เรียกว่าระยะหลังสลัดเกสรอ่าก็คือข้าวเริ่มก้มแล้วเนี่ยเราฉีดในระยะนี้เพื่อเพิ่มอันดับแรกเลยคือเพิ่มน้ำนม นะเพิ่มน้ำหนัก เมล็ดเต่งใส นะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อราในตัว
อืมซึ่งเป็นการฉีดรอบสุดท้ายเนาะเฮีย
นะ ฮะใช่ครับเป็นงานฉีดรอบสุดท้ายในฤดูกาลนี้
เออ ครับ
นะครับพอฉีดได้แล้วประมาณนักตัวนี้น่าจะหลังจากฉีดแล้วประมาณสักสิบวัน
ครับ
ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมามาเยี่ยมชมมาดูแล้วมาประเมินด้วยเพราะว่าอายุข้าวแปะไก่ทองคำแปดเก้าก็อายุได้แปดสิบเก้าวันด้วย
ครับ ครับ
นะครับว่าหลังจากฉีดแล้วนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
อ่ะครับผมเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
อ้าว ครับผมครับ
ครับผมนี่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับใบวีนะเนี่ยใบวีหรือว่าภาคกลางเรียกใบธงนะอีสานบ้านเราเรียกใบวีเนาะ
อืม ใบวีเนาะ เอออีสานบ้านเราใบวี
อ่า ใบนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะเม็ดจะทำมันเป็นเหมือนกับโรงงานผลิตอาหาร
อืม
อ่าถ้าโรงงานใหญ่แข็งแรง
ครับ
นะก็จะผลิตอาหารได้เยอะนะผลิตอาหารได้เยอะใบเนี่ยสำคัญมากนะที่จะทำให้เม็ดข้าวน้ำหนักดีเม็ดเต่งใสเนื้อแน่นก็ตัวตัวนี้เลยนะครับต้องรักษาใบธงหรือใบวีนี้ให้ดีๆนะครับ
เออ ครับ อืม อืม ครับผม ครับ
ทีนี้เรามาดูหลังจากฉีดชุดอานาเชอร์นะบวกอูเมสตีมเข้าไปเนี่ยหลังจากฉีดแล้วประมาณสิบวันนะครับมาดูนะครับลักษณะเม็ดดูนะฮะ
อืม ครับ
ก็คืออันนี้สายพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านะฮะ ครับเนี่ยเม็ดมันจะซ้อนๆกันเลยนะฮะครับนี่นี่นี่ ออกมาอุ้ย
ครับ
สดๆเลยครับ
ครับผม
นี่ครับสังเกตดูนะครับ ไก่ทองคำแปดเก้าในเม็ดจะต้องซ้อนกันนะฮะมันจะไม่ต่อกันเหมือนสายพันธุ์ตัวอื่น
เขาเรียกระแง้หรือเปล่า
อาระแงทีนี่ที่ว่าระแงทีแล้วก็
ระแง้ถี่เออ
รวงออกมาซ้อนกันนะฮะ
อ
ซ้อนืรวงต่อรวงเลยนะฮะ
ม อืม
ซ้อนกันเยอะมาก
เอาแล้ว แล้วพันธุ์อื่นมันจะเป็นยังไงเฮีย
อ่าพันธุ์แล้วแต่ลักษณะสายพันธุ์นะแต่ถ้าเป็นพวกอ่ากขหกหนึ่งทั่วไปอ่าที่อายุเก้าสิบวันเหมือนกันเนี่ย
อืมอืม ครับผม
เม็ดมันจะไม่ซ้อนกันแบบนี้นะมันจะต่อกัน
อืม ครับ
ทำให้จำนวนเม็ดต่อต่อรวงเนี่ยน้อยแล้วก็น้ำหนักดูถ้าเม็ดขนาดใหญ่มาก
อืม
อันนี้ถือว่าเม็ดเต่งนะเม็ดเต่งเม็ดเต็ม
อืม อืม
สังเกตดูนะฮะไม่มีรีบเลยนะฮะ
อืม ครับผม
เต็มทุกเม็ดเลยนะฮะจับรวงไหนก็ได้ครับเนี่ย
ครับผม ครับ
นี่ครับ
อืม ครับผม
สวยมากครับคาดว่าไม่เกินสิบวันประมาณนะฮะน่าจะได้ได้เกี่ยวละ
โอ้สิบวัน
ครับ
ไม่เกินสิบวันเนาะ
อ่าประมาณนั้นนะครับประเมินในครั้งนี้นี่
เอา
ถือว่าได้ผลสูงมากครับหลังจากที่เราฉีดฮอร์โมนชุดนาเชอร์นะชุดโอเมสตีมนะครับแล้วก็พวกกลุ่มไฟฟอสป้องกันเชื้อราเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผลที่ออกมาในเม็ดเต่งนะเม็ดเต่งเม็ดเต็ม นะแล้วก็ใบวีตั้งใหญ่ขนาดน้ำหนักนี่ เกินตันสองแน่นอนนะ
อืม
ไม่น่าจะพลาด
ครับผม
นะแต่อาจจะได้มากกว่านั้นเดี๋ยวค่อยดูกันตอนวันเก็บเกี่ยวนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะมาถ่ายทำอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ ครับผม ครับ
ครับผมครับ
ครับ เอานี่ครับพี่น้องครับสำหรับการประเมินนะครับสำหรับรอบแรกเนาะเฮียมาอีกหน่อยก่อนที่จะเกี่ยว
อ่าได้ครับก็เดี๋ยวก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งวัน
โอ้ครับ
หรือสองวัน เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่ง
ครับผม อืมครับผมเนาะเพื่อที่จะมาประเมินนะครับสำหรับต้นข้าวของเรานะครับว่ามีพัฒนาการมากน้อยเพียงใดเนาะครับเฮียเนาะ
อ่าครับ ครับ ครับ ครับก็มาดูผลผลิตด้วยว่าไร่หนึ่งจะได้กี่ตันกัน
อ๋อครับผมครับเอาครับเฮียครับอยากให้เฮียพูดถึงเรื่องของ
อ่าครับผม
สายพันธุ์ข้าวนี้หน่อยครับไก่ทองคำแปดเก้าครับที่กำลังมาแรงที่สุดเลย
อ่า
พ่อ ขอขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วประเทศเลยทีเดียวครับตอนนี้สำหรับการตอบรับครับเป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้ครับก็ต้องอันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณชาวแฮปปี้การเกษตรของอาจารย์ขวัญชัยทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม
ที่ตอบรับดีมากตอนนี้นี่ ทุกคน โทรมาสอบถามเยอะมากจากส่วนตัวผมเองนะจากที่ร้าน
ครับ
ที่ของชัยกาฬสินธุ์นะไทยเจริญก็เยอะ
ครับ
นะครับสอบถามมาในในไลน์ใน YouTube นะก็เยอะมากตอบรับเรื่องของไก่ทองคำแปดเก้า นะครับ
ก็ในส่วนของผมเองนะครับรับโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนเฮียแล้วก็ไลน์ด้วยเหมือนกันโอ้ยครับผมตอบรับดีมากๆครับ
อ่า อ่าดีมากๆเลยครับดีมากๆเลยครับก็ตอนนี้ก็มีบางท่านบางแปลงของลูกค้าที่เก็บเกี่ยวไปแล้วน้ำหนักออกมานี่ประทับใจมากอ่า
ครับผมครับอืม ครับ
ที่เกี่ยวไปแล้วตอนนี้นะที่เขตมะค่าเลยนะก็ตันสองถึงตันสี่บางคนเกือบถึงตันห้า
อืม ครับผม
นะครับผมก็จะมาสรุปเรื่องของสายพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้า
ครับ
นะบางคนก็อาจจะยังจะสับสนเยอะแยะมากมายนะอันนี้เกริ่นๆช่วงท้ายฤดูนะฮะสำหรับพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้าเป็นข้าวอายุสั้นเก้าสิบวันเก็บเกี่ยวหรือว่าตามตามหมายรหัสเขาเลยคือแปดเก้านะเก็บเกี่ยวถ้าในภาวะที่ไม่เจอสภาพอากาศหนาวนะฮะก็จะอยู่ตามนี้ฮะแปดสิบเก้าวัน
อืม อืม
นะครับก็ตัวนี้เป็นข้าวอายุสั้น นะครับ
ครับ
แปดสิบเก้าวันเก็บเกี่ยว
ครับ
นะครับแล้วก็ลักษณะของต้นนี่ต้นแข็งแต่กอดีต้นเตี้ยไม่สูง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ลักษณะระแงะหรือว่าเรียกเม็ดรอยต่อเม็ดนะเป็นระแงะที่ถี่
อืม
การที่ระแงะถี่เนี่ยมันจะทำให้เราได้เมล็ดมากขึ้นทำให้น้ำหนักได้มากขึ้นอย่างปีที่แล้วที่ทำได้สูงสุดคือตันหก
อืม
มาปีนี้ที่เกี่ยวไปแล้วบางเจ้านะสี่ห้าเจ้าเนี่ยก็ตันสองถึงตันสี่
อืม
นะแต่นี้ก็รอดูของอาจารย์ขวัญชัยนะว่าจะได้แต่จะดูเม็ดแล้วนี่ก็น่าจะได้เยอะ
ครับ อืม
นะครับก็คือต้นแข็งต้นเตี้ยระแงะถี่แต่กอดีนี่คือไก่ทองคำแปดเก้า นะครับทีนี้ก็อยากจะ ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยเป็นการพัฒนาสายพันธุ์มาจากกขหกหนึ่ง
อืม
นะฮะซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะมันเป็นตัวเดียวกันกขหกหนึ่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยเป็นการพัฒนามาจากกขหกหนึ่งการขึ้นทะเบียนเนี่ยยังเป็นกขหกหนึ่งปกติ
อืม
เอาสำหรับไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยเป็นกขหกหนึ่ง แถวที่แปดสิบเก้า
อืม
นะที่เราคัดมาเพราะว่าตอนที่การการปรับปรุงพันธุ์นี่เขาจะปลูกเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว
อืม
นะครับ ไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยก็มาจากกขหกหนึ่ง
อืม
คัดมาคัดมาจากแถวที่แปดสิบเก้า นะ
อืม ไม่ใช่กขแปดสิบเก้าใช่ไหมเฮีย
อ่าไม่ใช่กขแปดสิบเก้านะครับ
ครับ
เป็นอ่ากขหกหนึ่ง แถวที่แปดสิบเก้าตราไก่ทองคำ
อืม อืม
กระสอบสีแดงเท่านั้น
ครับ
แล้วมีโลโก้รูปไก่อยู่ถึงเป็นไก่ทองคำแปดเก้าของแท้
เออ เออครับผม
นะแต่ว่าชื่อรหัสที่เราขึ้นทะเบียนไปเป็นกขหกหนึ่งอาจจะทำให้หลายท่านนี่สับสนกันไปได้
อืม เออใช่ครับ
แต่เป็นกขหกหนึ่งที่ไม่ใช่กขหกหนึ่ง
อืม
เป็นกขหกหนึ่งแถวที่แปดสิบเก้าตราไก่ทองคำกระสอบสีแดงมีไก่เท่านั้นถึงเป็นของแท้ครับ
ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับในขณะนี้นะครับเนาะ
อ่าครับ ครับผมใช่ครับ
เอาครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับครับผมครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับเนาะก่อนเกี่ยววันสองวันเนาะครับเฮียเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมได้เลยครับ
เอาครับผมเอาครับพี่น้องครับฝากท้ายสุดนะครับสำหรับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียอุด พร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตร แชนแนลนะครับขอลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม